ขวดใหญ่มาไว้ ว่าขวดใหญ่มันบ่ซ่า
จะไปดูพี่แบงค์ประกวดที่บ้านแม่
มันเบิด
ยูสวัสดีค่ะ พี่น้อง ได้ยินข่าวว่ามื้อนี้แต่งหน้าเองทั้งเบิด
ไม่นี่แม่จอย
เรามาดูผลงานนะคะ
สังทอง สังทอง
สังทองสิเพราะว่า
ก็บอกแล้วว่าพี่วัดไม่มาต้องสั่งทองเพราะว่าไม่มีคนเป็นจุลมณี
เพราะว่าเพราะวัด เพราะวัดแกนไง แกบาลาไง แกตาอะไรไม่รู้
ใคร
พระเอกวัดแหมเพิ่นล้าตาเพิ่นปวดเพิ่นเจ็บ
ใช่ใช่ ไม่ก็พูดถึงว่าถ้าถ้าพี่วัดลาน่ะมันไม่มีใครเป็นจุลมณีเลย
ใช่บัดนี้คันเป็นอันคันลำเลียงอันจะป่าที่ต้นนั้นก็นั้นกระตูเด่นเด้ไอ้วัดน่ะ
บ่ได้มีผู้ใดเล่นแทนเราเนาะ
แม่นเล่นแทนเราบ่ได้ไงบัดบัดสังทองยังว่าไอ้ฮอดเล่นแทนได้เด้
แม่นแล้ว
ไปสิ จะกลับบ้าน
ไหนดูสิเงยหน้าขึ้นสิอุ้ยวันนี้สวยอุ้ยสวยนะ
อุ้ยดีใจจังเลยครับ เจอกันหน้าห้านนะครับพี่สารบอล
จริงเหรอวันนี้แต่งเองจริงเหรอ
เราอีหลีบอ
ใช่เหรอแบงค์
จริงๆครับ
เดี๋ยวหนูถ่ายคลิปเอง
เมื่อวานนี่มีคนมาเสือ
นะก็ได้
โอ้วันนี้สวยกว่าเมื่อวานอีกแล้วนี่
แบบรถบัสเล็กๆแอบลงข่อยเมื่อวานนี่
เออ
ว่าข่อยอันว่าข่อยสร้างภาพข่อยตัวว่าซั่น
วันนี้สวยกว่าเมื่อวานอีกพี่น้องคือเก่งล่ะแป๊บเดียวอยู่กับซางเนาะอยู่กับซางบ่ปิ่นมันรูปไป
คุณครูคุณครูแบงค์
คุณครูแบงค์
มื้อนี้ข่อยบ่ต้องบ่จับบ่บายเลยอ่ะข่อยขึ้นเพลงเชิดๆให้นางเฮ็ดเอง
แต่งเองบัดนี้
แม่น
เขียนแม่หนูให้หนูเห็นว่าเป็นอะไร
เบิดเท่นไปประมาณสามเพลงนี่แหละ
ตาสวย ตาสวยสีได้ปากก็ได้ คิ้วนี่ต้องเข้มอีกจักหน่อยเนาะ
แม่น
คิ้วได้ฉันคิ้วได้คือเป๊ะเลย
คิวยังบ่ค่อยกล้าปานใด
แม่นคิ้วนี่ยังบ่ปานใด
ใจเย็นๆใจเย็นๆเพิ่งสองวัน
คิ้วนี่ยังบ่เป๊ะปานใดแต่ว่าก็ถือว่าสวย แต่ถ้าคิ้วได้นะมึงเอ้ยแต่ว่าตาสวยมากเลยนะนางทำตาสวยเลยนะ
แม่แมมแลนน้ำจะว่า
ลายเซ็นไหมล่ะ
เออ
ลายเซ็นแบงค์ร้อยไหม
ใช่ลายเซ็นแบงค์ร้อยเลยนางทำตาสวยมากเลยนะ
ไล่สดเน็ตข้างพ่อแบงค์
ตะกี้แต่งหน้าเองว่ามันตาคนตาตูบเนาะ
มือนี่ก็ขึ้นน้องแล้ว
ก็ดีแล้วจะได้แบ่งเบาภาระพี่แบงค์ด้วย ก็จะทำแต่ทำแต่ผม
พี่แบงค์ก็จะได้ไปวิ่งไม้
เน่
พ่อแบงค์
โอ้ยอย่ามาเอิ้นอยู่หัน
พ่อแบงค์
ยังหางเป็ด
พ่อแบงค์พระท่านพี่น้อง
คุณครู
ก้มหน้าลงนะ
คุณครูแบงค์ร้อย
ดารา แต่งโปงวะ
ใจค่ะของไว้แล้ว บอกแบงค์อย่าลืมมานอนเด้อใจค่ะของไว้แล้ว
ถ้าเขาแต่งหน้าเองสวยกว่าเธอแต่งอีกนะนี่
โอ้ย
สีก็ได้ด้านเธอขาวมากเลยเดี๋ยวดูห้าเขาสวยมากเลย
หลิวเธอพิจารณาเด้อน้องน้องหัดที่หลังน้อง
เออน้องแต่งที่หลังนางยังแต่งแบบงามเลย
เอาเลย ตามที่น้องต้องการเด็กฟองก็งามดีกว่า
ความพัฒนาพี่น้องเนี่ยแหละค่ะมันฝึกฝนทุกอย่างก็สิออกมาดี
แบ่งเฮ็ดทรงอย่างอ่ะ
ทรงแบบว่าแล้วเลย
ทรงหลู
<laughs> เห็นบ่ขึ้นจะได้ฮอดลำเตยล่าเล่นบ่
เธอเบิ่งสภาพผมฉันสงสารผมด้วยนี่ฉันพยายามเฮ็ดทรงผมที่บ่ต้องเฮ็ดอหย่างหลาย
กับ กับบ่นวดด้วยหยัง
ที่บ่ยัง
อย่าอัตอาบน้ำถูสบู่บ่บุก็สิให้นวดผมนั่นน่ะ
ว้าย บุรีมาก
เบิ่งนะคะมันจอดที่สัมผัส
ผู้ใด
นะคะ
แล้วเป็นหยัง
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ อย่าเจ็บ
อย่าจิ ยุมหัวกันละพี่น้อง
เอะอะเจ็บเอะอะเจ็บเจ้าของบ่แม่นดาราปานนั้น
อื่นละพี่น้อง
จะรู้เป็นบาร์บี้เนาะ
บอบอ
สร้างเฮ็ด
ก่อสร้างที่ว่าบาร์บี้อีหยัง
สร้างเฮ็ดให้กิฟนี่ เฮ็ดผมซุมื้ออะไรกับผมเสียเนาะ
แมน
เงินเมื่อวานใช้กันหรือยัง
ช่วงช่วงนี้ ช่วงนี้แบงค์จะพยายามเก็บ
เมื่อวานโอนให้มามีหมดแล้ว
เอาเข้าธนาคารหมดแล้วค่ะ
ถามค่ะ no way
<laughs> เพราะมื้อเช้า เพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยคือลงเซเว่นเพราะว่าเงินออกไงเมื่อวานไง
ลงเซเว่นกับฝาก
เมื่อวานรวยไง
เออ ก็เลยฝากเลยเมื่อวานรวยไง รวยจะได้เบิดละมื้อนี้
เขาจะบอกเงินสดไปยัง
ตอนนี้มียอด
วันนี้ก็โจ
จ่ายหนี้เบิดล่ะ
ผมมาตะไพแล้ว
<laughs> มันเอาไว้บ่ได้พี่น้องโจรมันหลาย
อย่ามา
มันหลายคนหมู่มากจะไปเป็นโจร
ผู้ใดว่า ผู้ใดว่า
บหรือค่ะพอหัก
ไปตัดแว่น
ถ้าต้องไปแลก
อีหลีเนาะพอหนูเป็นอีหลี
แม่ปอมแปม
บ่น้องหัวมวนพี่น้อง
ไปแม่สืบ
ช่วงนี้สิพยายามรวบรวบผมไปก่อนเพราะว่าสงสารผมแห้ง
ทั้งผมเนี่ยไปแล้วเนี่ยไปผมเนี่ยมุนอุยปุยเป็นแตกปลายบ่หรือจังใด
ว่า อู้อย่าว่าแตกปลาย รุ่นนี้อย่าว่าแตกปลายผมบ่พอปุ๋ย
ก็ซื้อมอนมามอนมาเก้าตัวเนาะแบ่งร้อยี
ม บ่เฮ็ดขี้คร้านเป็นศิลปินขี้คร้าน
ก็หนูบ่มีเวลา
วาย
บ่เวลาหลายโพดค่ะเวลาเล่นเล่นนั่นน่ะ
แหม
พวก
ขี้คร้านอยากเป็นศิลปินบ่มีระบบระเบียบอีหยัง
เออ อันนี้ด้านนอกกันป่ะนี่ <laughs> เหมือนมันเหมือนมันกระทบเหมือนใครไม่รู้นะ
อีจอนก็
กระทบอยู่นะ
อีจอนก็
ฉันอยากฉันอยากกอบเขานี่ไปว่าเด็กเฉียดกลุ่มเด็ดสื่อได้ปะ
อ้างแต่ว่ามีความฝันนอนฝันอยู่หันล่ะ
ดีแล้วสั่งทองดีกว่าจะได้รวบตึง คอยคอยไม่อยากเฮ็ดผมไปไหนคอยผมหัวกระเสียค่ะ มื้อนี้แม่ทวงโอ้ยผมเธอมันก็บ่ละดูแลดูบำรุงเนี่ยประสันแม่ว่า
กลับบ้านไปมื้อนี้
อย่างนี้ก่อน
บอวิดีโอคอลเป็นชั่วโมงหมดแต่ละมื้อ
สิบพอ
นึกว่ากลับบ้าน
โทรมาหาลูกสาว
ตัวอยากได้แบงค์สาวมาน้ำตกกันแล้ว
ล่าสุดอันปิดวงเดือนใดอัน
ลอยเด้อ
มิถุนายนพอดีลันพอดีละงัวออกก็ใส่มึงตัวดึงบ่ข่อยบ่เอาข่อยบางสิข่อยบ่เอาข่อยว่าเวลาผิดกันมากับงัวกูงัวมึงอยู่ดีจริงๆเป็นภรรยาอีหลีฉันเคยเป็นในแบงค์สมัยได้กินนั้นซื้อรถในฉันนี่แหละค่ะผิดกันกับกุญแจรถฉันนี้ <laughs> ว้ายเออฉันสูนว่าสั่น
รถกูรถมึงติ
บ่เอาค่ะคิดแต่พุ่นละอีหลี ก็เลยหาด้วยตัวเองดีกว่า
เก้าร้อย
แต่ว่ากับบ่ว่าแต่ว่าเราไปซื้อทองให้งอนก็ไปขายกินเบิด
ย่ามตรงงวดมิแต่ว่ารถเฮาเด้
เออ
ย่ามผิดกันแล้วรถเพิ่นโลด
บอกด้วยหัวมวนพี่น้อง
แอดมินแม่สุภาพคนเดียวกัน
แม่
จะเศษอยู่สองร้อย
แม่
ก็เด็ก
แพงซื้อโน้ตเพลงกับพ่อ
แล้วก็พ่อสมหมาย
ขอยอยากได้มอเตอร์ไซค์อยากคันอยู่แต่ว่า ไม่ไหวอ่ะดิปีปีหน้าจะไปอยู่วงวงเล็กมันอาจจะงานยังไม่เยอะไงก็เลยกลัวสู้ไม่ไหว
กับไอ้มันอ่ะ
ซื้อกับใคร
ซื้อกับพ่อ
ซื้ออะไรนะ
ซื้อโน้ตเพลงกับอาจารย์
ซื้อมาเห็นหยังซื้อมาให้ เช็คเศร้านะ
แมนหนูอยากลอง
เธอดูไรสาระอยู่นะ
ฉันอยากให้ฉันอยากให้ฮักแพงซื้อนั่นนะ
ไม่หนูอยากลองไงเผื่อมันได้ลอง
พี่น้องสิว่าทุฟังอยากให้อยากให้ฮักแพงซื้อไมค์
ไม่เผื่อค่ะไม่มีเพลงนี้ในชีวิตนี้
ไมค์ลอยอ่ะฉันอยากให้ลองใช้ไมค์ลอยดู
พ่อมีพี่จอดเสียงหนูจะไหลปะ
ไม่เล็ด
ไมค์ลอยน่ะเนี่ย
ไม่เล็ด
ใช่เพราะว่าเสียงมันจะมันสิมันสิดังบักคักเลยเด้ ก่อนสิว่าน่ะเสียงมันม่วนสุคนเลยผู้ใช้ไมค์ลอยวงเฮาน่ะ เหมือนมันเด่นไง เหมือนมันเสียงมันออกเต็มๆใช่ เห็นบ่มานานน่ะเสียงบ่เต็มปานนี้เด้ตอนอยู่วงใหญ่ตอนใช้ไมค์อันนั้นพอมีไมค์ลอยโอ้โห เห็นเห็นได้ชัดแหม อยากให้ใช้ไมค์ลอยไม่ได้ต้องหัดใช้นะ
ลอง
ใช่วงสองต้องรอวงสองพี่น้องไมค์ลอยตอนนั้นต้องมาเป็นเป็นไมค์ส่วนตัวพี่น้อง ของมานากับบ่แม่นเครื่องแสนมันบ่เครื่องแสนบ่ได้พี่น้องห้าหมื่นหกหมื่น
โอ้
แต่ว่าก็ยากซื้อทานนี่บัดนี้ <laughs> ทานเบิดก็เลยซื้อทานตลอด แต่ว่าก็ก็ดีพี่น้อง
โอ้ยยังเหรอคะ
ว่าไงแบงค์ร้อยลำเพลินโชว์
ว้ายหาบอกไปทีบทั่วฟาดสิฟ้าป่าเสาเด้อ
มาจังใดนี่ใกล้หลับไปสิได้อ้อยเอาซุมือบ่นี่
บอบออย่ามาออยอย่ามาออย
แบงค์ร้อยสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับงบมันบ่ฮอดว่ะ
สิบ่งบบ่ฮอดอีหยังเขาสิไปเป็นสร้างประจำเห็นบ่แอนโรดีนั่นสร้างข้าวโพดนั่นน่ะ
เขายิงด้วยนี่
เบิกเงินปุ๊บโอนเข้าปั๊บสองแสนบาทสัวค่า
น้องรหัสข่อย
ปาดคอยว่า ปาด เขาแต่งหน้าแล้วเท่าไหร่วะได้สองแสนเลยนะ
เอาเขาเอาเสื้อเดียวไหมพี่
เออ เอาเอาที่เดียวกับสิบ่ปีละบอกเลยจังใดมันจะมาได้พอปีอยู่เด้
เขาจะบอกใส่นี่จะบอกใส่นี่
ไปนะพี่ไม้สวัสดีค่ะคิดฮอดา
แต่มาไล่ก็ได้เป็นในมาไล่ก็ได้บ่บ่แม่นเกือบแสนแล้วบ่นะรวมรวมกันเนาะครับแค่เนาะ
อย่างค่ะ
บ่มาไล่เพิ่นแหมแต่งก็แต่งรถเป็นหยังกันวะ
ไก่ลาดเหรอคะ
บอบอบอ
<laughs> เอาบ่เป็นหยัง
เขาอยากไปแต่งผู้ศิลปินผู้งามๆบ่งามค่ะ
เขาแต่งเองเป็นแล้วค่ะ บ่สวยจังไดพี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่นแน่นี่บ่แต่งก็สวย
พี่จอนเครียดบอเครียดแทนหนู
อืม
เกลียดรวด
แต่ว่าจักหน่อยอั่นเสริมดังขึ้นนี่คือสวยเลยจบเลย
อุ้ยเศร้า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  หมอทั้งไหนก็อยากกินให้
บ่เซาจั่งใดเนาะเสริมดังขึ้นจักหน่อยคือสวยเลยจบเลย
แมนสวยกว่าพี่แบงค์
เพราะว่าดังมันยังไม่มีไงจมูกมันยังไม่มีจมูกมันยังแมบอยู่
เป็นดาราแทนพี่แบงค์
<laughs> ลองๆขึ้นเด้อเชิญพี่ไปดูแบงค์ <laughs> อ้ายพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวจะไปหาแล้วอีหลีบ่ค่ะวันไหนอ่ะ
เล็กๆน้อยๆพี่น้องระวังระวังเว้าน้องหัวมวนค่ะระวังพักเบรกช่วงตลก
พอจกไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้เอาไว้สมีพี่น้องเจอกัน
เหมือน
พจก
คลิปหน้าค่ะ
ฮักแคนนายก
มันเบี้ยว
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
หันไปหันมา
ยบ๊ายบายแล้วค่ะแพง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
วันนึกว่า